นี่นะคะทุกคนสำหรับใครที่เป็นสายชอบแต่งบ้านให้สวยงามนี่ก็อยากให้แต่งบ้านด้วยโคมไฟตัวนี้ เป็นโคมไฟดีไซน์คลาสสิกนะคะ เป็นโคมไฟหัวเสาทรงกลมคลาสสิก ตัวนี้ตอบโจทย์สุดๆในด้านความสวยงามดีไซน์สวยแล้วยังให้แสงนวลๆสบายตานะคะ ช่วยสร้างบรรยากาศบ้านให้อบอุ่นด้วยทุกคน บอกเลยว่าโคมไฟตัวเนี้ยทำจากคุณภาพดีนะคะ วัสดุแข็งแรงทนทาน ทนแดดทนฝน ทนหนาวทุกสภาพอากาศนะคะ ทุกคนใช้งานได้นานแน่นอนขอรับประกันเลย ไม่ต้องกลัวพังง่ายๆเลยนะคะ ทุกคนโคมไฟตัวนี้ราคาไม่แพงแถมยังคุณภาพดีใช้งานได้นานขนาดนี้ทุกคน ห้ามพลาดเลยนะคะ น่าสนใจไหมคะเขาว่าดีไซน์มันสวยแถมยังทนทานนะคะ ใครมีความเห็นยังไงมาแชร์กันได้นะทุกคน เนี่ยสำหรับตัวเนี้ยคุ้มค่ามากก็อยากให้ลองค่ะนี่เขาจะลองดับไฟให้ดูว่าแสงมันจะนวลประมาณไหนนะคะ เบาไฟก่อนนี่นะคะ ปิดด้านบนนี่สว่างเองเลย สว่างอัตโนมัติเลยนี่เห็นไหม สว่างประมาณนี้นะคะ ถ้าอยู่ในที่มืดกว่านี้ก็สว่างกว่านี้แน่นอน มันจะเป็นแสงไฟเหลืองๆนวลๆเป็น warm light นะคะ สวยมาก ปิดบ้านก็สวยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาคือมองบ้านอบอุ่นมาก บ้านนี้สวยมาก